สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นดี จนกระทั่งจู่ๆเสี่ยวหมัวมั่วก็ตบโต๊ะพลางพูดว่าหากไม่เพราะต้องตอบแทนตระกูลหลิน เมื่อครั้งที่มีการแยกตระกูลหลงคราวก่อน ฮูหยินผู้เฒ่าคงไม่ต้องจัดการมั่นหมายให้ท่านอ๋องหรอก ฮึ คุณหนูหลินผู้นั้นมีชื่อเสียงเสียเปล่า แต่เอาน่าเลิกพูดเถอะเจ้าเมามากแล้ว เฟิงหมัวมั่วพูดขัดขึ้นทันที ทำให้อีกฝ่ายได้สติเงียบลงทันควัน ทั้งสามเริ่มรู้สึกตัวว่าดื่มมากเกินไป และทำตัวตามสบายเกินไป อีกทั้งยังส่งเสียงรบกวนอนุซิลมานาน จึงพร้อมใจกันหันหน้าไปทางป๋ายเซียงซิล ก็พบกับดวงตาใสแจ๋วคู่หนึ่งกำลังมองอยู่พร้อมรอยยิ้มเต็มหน้า เมื่อรู้ตัวว่าการแอบฟังของนางเป็นที่สังเกตเสียแล้ว ไปเซียงซิวจึงพูดแก้เก้อ ข้าเห็นพวกท่านเข้ากันได้ดี เลยแอบอิจฉาเล็กน้อยนะเจ้าค่ะ คราวนี้เป็นเซียวมัวมั่วที่ตอบกลับด้วยความเขินบ้าง พวกเราก็อยู่กันแบบนี้ล่ะ ไม่มีอะไรต้องอิจฉาหรอกนายหญิง ต้องอิจฉาสิ พวกท่านดูมีความสุข นับว่าเป็นความโชคดีของพวกท่านที่ได้พบกับเจ้านายที่ใจกว้าง เช่นหูหยินผู้เฒ่า ใครบ้างไม่รู้จักวิธียกยอผู้อื่น โดยเฉพาะบ่าวอาวุโสทั้งสาม เป็นคนของหูหยินผู้เฒ่า คำพูดของตนจะต้องกลับไปถึงหูเจ้านายของพวกนางอย่างแน่นอน ไปเซียงซิวกำลังเตรียมทางหนีทีไล่ให้ตัวเอง ในกรณีที่หมดหวังกับแผนการให้พระรองช่วยเหลือ นางคงต้องทำตัวให้เป็นที่โปรดปรานของสองแม่ลูกแทน ก็แค่เปลี่ยนงาน หญิงสาวพยายามเรียกความมั่นใจให้ตัวเอง ถึงในโลกเดิมนางจะไม่เคยเปลี่ยนงานมาก่อน แต่นางก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน อีกทั้งหัวหน้างานก็ไม่ได้อยากให้นางไปทำงานที่อื่น เมื่อได้เจอนายหญิงที่เป็นกันเองอย่างอนุซิล บ่าวอาวุโสทั้งสามและหญิงสาวจึงพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไป หลังจากนั้นอีกครู่ใหญ่ วันต่อมาบ่าวอาวุโสทั้งสามเอ่ยชื่นชมไปเซียงซิวไม่หยุด เมื่อนำสมุดบัญชีไปคืนฮูหยินผู้เฒ่า ทว่าพวกนางมีชั้นเชิญในการพูดเป็นอย่างดี จึงพูดแค่ว่าฮูหยินผู้เฒ่าและท่านอ๋องช่างมีสายตาหลักแหลมอนุซิวไม่ใช่แค่หน้าตางดงามหากแต่เป็นหญิงสาวที่ฉลาดขณะเดียวกันพวกนางยังนำคำชมของอนุซิวมาถ่ายทอดด้วยแม้จะไม่ได้เห็นรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าฮูหยินผู้เฒ่าแต่ทั้งสามก็ดูออกว่าเจ้านายของตนพึงพอใจไม่น้อยหลงเหิงกำลังเดินไปที่เรือนมารดาด้วยสีหน้าคุ้นคิดเรือนฮูหยินผู้เฒ่าคงเป็นสถานที่เดียวที่เขาไปได้โดยที่ไม่มีคนจับจ้องและพูดมากหากเทียบกับเรือนเหมันเขากลับไม่สามารถไปที่นั่นได้บ่อยเท่าที่ใจต้องการ เมื่อเข้าไปในห้องมารดาเขาก็ได้ยินคำชมไปเซียงซิวพลั่งพลูออกมาจากบ่าวอาวุโสทั้งสาม ฮูหยินผู้เฒ่าหยิบสมุดบัญชีเล่มหนึ่งขึ้นมาเปิดดูจากนั้นก็เอ่ยว่านางคำนวณได้ว่องไวก็จริงแต่ลายมือของนางค่อนข้างแย่ หลงเหิงรู้เรื่องนี้ดีเพราะเขาเคยเห็นลายมือไปเซียงซิวมาก่อนชายหนุ่มจึงยิ้มหากคนนอกเห็นลายมือนางเข้าคงหัวเราะเยาะแน่จัดให้นางเรียนคัดลายมือเพิ่มวันพรุ่งนี้แต่ว่าในจวนไม่มีบ่าวรับใช้คนไหนเขียนได้สวยเลยนะเจ้าค่ะเซียวมัวมั่วเอ่ยตามตรงข้าจะสอนนางเองหลงเหิงหาข้ออ้างที่จะใกล้ชิดนางอยู่แล้วแต่ยังหาเหตุผลที่ดีไม่ได้ในที่สุดโอกาสก็มาถึงแม้ว่าเขาคงทำอะไรนางไม่ได้เพราะบาดแผลของนางยังไม่หายดีแต่แค่ได้นั่งพูดคุยกันก็ดีพอแล้ว นับตั้งแต่เขาเป็นหนุ่มนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกประหม่าและตื่นเต้นในการทำความรู้จักกับหญิงสาว ส่วนฮูหยินผู้เฒ่าเองก็รอแทบไม่ไหวที่จะได้เห็นทั้งสองใกล้ชิดกันจึงพูดว่าดีเลยลายมือเจ้าสวยมากแต่นางยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บระวังหน่อยก็แล้วกันคนหนุ่มสาวมักชอบทำเรื่องตื่นเต้นหากไปเซียงซิวได้รับบาดเจ็บขึ้นมาอีกฮูหยินผู้เฒ่าอย่างนางคงแย่เพราะนางยังต้องการผู้ช่วยอยู่ข้าทราบดีท่านแม่หลงเหิงรู้สึกกระตือรือร้นขึ้นทันใดนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่คำว่ารอแทบไม่ไหวใช้ได้กับเขาไม่เกินสองชั่วยามหลังจากนั้นเขาก็มาถึงเรือนเหมันเมื่อหลงเหิงเดินเข้าไปข้างในก็เห็นไปเซียงซิวกำลังนั่งพักอยู่หญิงสาวเพิ่งพักจากการเรียนรู้การจัดการเรื่องต่างๆภายในจวนและการจัดการทรัพย์สินไปเซียงซิวได้รับการบอกกล่าวแล้วว่าจะมีอาจารย์มาสอนคัดลายมือแต่นางไม่รู้ว่าเป็นใคร บ่าวอาวุโสทั้งหลายก็ทำตัวลึกลับไม่ยอมบอกอะไรทั้งสิ้น ในขณะที่นางกำลังรออาจารย์อยู่เสี่ยวซือก็ประกาศการมาถึงของท่านอ๋อง ไปเซียงซิวรีบลุกขึ้นยืนยอบตัวทำความเคารพ สวัสดียามบ่ายเพคะท่านอ๋องมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเพคะ ไม่รู้เพราะเหตุใดยามนี้ความกลัวที่นางมีต่อลีอ๋องน้อยลงไปบ้างแล้วบางทีอาจเป็นเพราะช่วงหลังได้พูดคุยกันมากขึ้นแต่ถึงอย่างไรนางก็ไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับเขามากอยู่ดีเพราะนางคิดอยู่ตลอดว่าตัวเองจะได้รับเคราะห์หากทำให้เขาโกรธโดยที่นางไม่ได้ตั้งใจหลงเหิงยื่นมือไปประคองหญิงสาวให้ลุกขึ้นก่อนตอบว่ามีไปนั่งที่นั่นแล้วเรียนคัดลายมือกัน ฮะอาจารย์สอนคัดลายมือคือท่านอ๋องนี่เองมีหน้าสายตาของบ่าวอาวุโสทั้งสามถึงแปลกไปพวกนางรอเขาอยู่นี่เอง ไปเซียงซิวเดินไปที่โต๊ะเขียนหนังสือแล้วนั่งลงบนเก้าอี้แต่โดยดีหน้าตาไม่ค่อยลื่นเริงนักหญิงสาวนั่งก้มหน้าหลุบตาลงแย่แล้วทว่าในสายตาของหลงเหิงนางกำลังเขินหัวใจชายหนุ่มยิ่งพองโตด้วยความปลื้มใจเขาเดินไปนั่งข้างๆนางบนเก้าอี้ตัวเดียวกันเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่ออกแบบมาให้นั่งได้สองคนวันนี้จึงเป็นวันที่มันได้ทำหน้าที่ตัวเองสมบูรณ์เสียที พอชายหนุ่มนั่งลงไปเซียงซิวก็ขยับตัวออกไปที่ริมเก้าอี้ส่วนหลงเหิงพอนั่งใกล้หญิงสาวได้กลิ่นหอมจากกายกรุ่นก็ทำตัวไม่ถูกจึงลุกขึ้นตั้งใจจะถอดเสื้อคลุมออกโอ้ยทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงร้องจึงรีบหันไปดูไปเซียงซิวที่นั่งอยู่ขอบเก้าอี้เมื่อครู่ตอนนี้ไปนั่งอยู่บนพื้นเสียแล้วชายหนุ่มยกยิ้มมุมปากพยายามกลั้นหัวเราะ เขาน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือหรือว่านางจะประหม่ามากไปเองนะ เสี่ยวซือเห็นนายหญิงลงไปนั่งอยู่บนพื้นก็ถลาเข้าไปหาตั้งใจจะช่วยพยุงนางให้ลุกขึ้นแต่กลับรับรู้ได้ถึงสายตาเยียบเย็นที่จ้องมาเสียก่อนสองขาจึงหยุดชะงักยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น หลงเหิงเดินเข้าไปหาไปเซียงซิวอย่างใจดียื่นมือให้แล้วพูดว่าลุกขึ้นมานั่งที่เก้าอี้ดีๆเจ้าจะนั่งบนพื้นทำไมกัน อนิจจาใจจริงแล้วลี่อ๋องอยากจะพูดกับหญิงสาวแบบนุ่มนวลแต่น่าเสียดายที่เขานั้นทำไม่เป็นใครอยากจะนั่งกับพื้นกันเล่าไปเซียงซิวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะวางมือนางลงบนมือของเขา ร้อนเชียวส่วนใหญ่ในนิยายมักจะเขียนไว้ว่ามือผู้ชายค่อนข้างเย็นไม่ใช่เหรอทำไมมือเขาถึงอุ่นขนาดนี้ หญิงสาวสะดุ้งรีบชักมือกลับทันทีเหมือนแตะถูกของร้อนแต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายยังยื่นมือมานิ่งๆไม่พูดอะไรนางจึงวางมือลงบนมือของเขาอีกครั้งหนึ่งนางดูเหมือนลูกแมวตัวน้อยท่าทางกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้ากินอาหารที่ถูกนำมาวางเอาไว้ให้หัวใจของหลงเหิงพลันสั่นไหวชั่วขณะนั้นเขาเกือบจะดึงนางเข้ามาในอ้อมกอดแล้วลูบปลอบประโลมอย่างเบามือทว่าตอนนี้สัตว์เลี้ยงตัวน้อยกำลังค่อยๆลดความระมัดระวังตัวลงแล้วหากเขาทำอะไรบุ่มบามนางคงจะตื่นกลัวขึ้นมาอีกชายหนุ่มจึงพยายามควบคุมตัวเองให้นิ่งเอาไว้หลังจากดึงนางขึ้นมายืนมั่นคงดีแล้วเขาก็พูดแค่ว่ามาเรียนกันเถอะเพคะเป็นการเรียนคัดลายมือที่สุดแสนจะทรมานโดยเฉพาะเมื่อพระเอกมานั่งติดกับนางเช่นนี้ราวกับมีกลิ่นอายแบบชายชาตรีที่นางไม่เคยสัมผัสมาก่อนโอบล้อมรอบกายจนนางไม่สามารถจะสงบจิตใจลงได้เลยแม้ว่าจะพยายามสักเพียงใดหากแต่อีกฝ่ายนั้นยังคงตั้งใจถ่ายทอดความรู้ให้นางด้วยท่าทางสุขุมในทุกตัวอักษรทุกลายเส้นบางครั้งเขาก็จับมือนางให้เขียนตามหญิงสาวได้แต่นึกสงสัยอยู่ในใจคุณพระเอกเกิดอะไรขึ้นกับท่านหรือท่านมาทำอะไรที่นี่ทำไมไม่ไปตามหานางเอกล่ะเจ้าคะโดยที่นางไม่รู้เลยว่าความจริงแล้วหลงเหิงเองก็รู้สึกประหม่าพอกันตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่มเขาไม่เคยเข้าใกล้หญิงสาวมากขนาดนี้มาก่อนอีกทั้งเขากำลังยับยั้งใจตัวเองอย่างมากเพราะในใจของชายหนุ่มนั้นไปเซียงซิวแสนจะบอบบางทว่าตัวเขาเองเป็นผู้ชายใจร้อนบางครั้งก็หุนหันพลันแล่นเมื่อเผชิญหน้ากับหญิงสาวที่มีท่าทางราวกับสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆที่กำลังตื่นกลัวเขาจึงต้องสะกดกลั้นอารมณ์เอาไว้ชายหนุ่มมานั่งตรงนี้เพียงไม่นานก็ดื่มชาไปสามถ้วยแล้วเมื่อต่างคนต่างตกอยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเองการเรียนคัดลายมือวันนี้จึงไม่กระเตื้องเท่าที่ควรหลังจากเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่งจู่ๆเสี่ยวหัวก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นโอ้นายหญิงหญิงใจร้ายสองคนนั่นมาอีกแล้วคนที่มีส่วนหนึ่งของเสี่ยวหัวอยู่ในตัวพูดว่านางจะจัดการนายหญิงให้อยู่หมัดเลยคราวนี้นางบอกว่าจะไม่ให้นายหญิงฉวยโอกาสที่เป็นคนโปรดของท่านอ๋องทำอะไรตามอำเภอใจได้เด็ดขาด นางบอกว่านายหญิงหน้าไม่อายที่เข้าไปช่วยหูหยินผู้เฒ่าจัดการเรื่องภายในจวนแล้วยังบอกว่าถึงจะเอาทองมาแปะที่ตัว นายหญิงก็ยังเป็นแค่อนุอยู่ดี หญิงใจร้ายอีกคนบอกให้นางสงบสติอารมณ์และควรทำให้ท่านอ๋องหลงรักพวกนางให้ได้ก่อนที่จะทำอะไรต่อไป เอิมพวกนางวางแผนจะเล่นฉากตบตีแย่งสามีกันสินะ แต่ท่านอ๋องยังอยู่ที่นี่กำลังจับมือนางเขียนอักษรอยู่ตรงนี้ หากคุณนายสองคนนั้นพรวดพราดเข้ามาจริงๆคงสนุกพิลึกละคราวนี้แต่โอกาสเกิดเหตุการณ์นั้นก็เป็นไปได้ยากเพราะตามปกติเมื่อมีแขกมาเยือนบ่าวรับใช้จะขานชื่อคนที่มาก่อนอยู่ดียิ่งคิดหญิงสาวก็ยิ่งคลายความกังวลเพราะไม่ว่าคุณนายทั้งสองจะมาด้วยจุดประสงค์อะไรก็ตามพวกนางก็ต้องวิ่งหนีหางจุกตูดแน่หากเห็นท่านอ๋องอยู่ที่นี่ด้วย พอคิดมาถึงตรงนี้นางก็รู้สึกว่าเข้าท่าอยู่เหมือนกันไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเจ็บตัวทะเลาะกับสองคุณนาย หลังจากไข้ควรอยู่นานจนความคิดตกผลึกไปเซียงซิวจึงมีท่าทางสบายใจปล่อยให้พระเอกกุมมือนางในขณะที่ฝึกตวัดพู่กันต่อไปทว่ามีบางอย่างที่ไปเซียงซิวลืมไปอย่างแรกคือบ่าวรับใช้ในเรือนเหมันมีไม่กี่คนหลังจากสอนสิ่งที่นางควรจะเรียนรู้แล้วบ่าวอาวุโสก็กลับไปประจำหน้าที่เดิมใครอยากจะอยู่เป็นหนามทิ่มตาท่านอ๋องกันเล่าส่วนเสี่ยวซือนั้นน้ำชาในห้องหมดเร็วมากสาวใช้ตัวน้อยจึงต้องออกไปต้มน้ำชงชามาให้อยู่เรื่อยๆและตอนนี้เสี่ยวซือเองก็ออกไปเตรียมชาอีกรอบแล้วจึงยังไม่กลับมาเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ดังนั้นเมื่อสองอนุจากเรือนวสันต์และเรือนคิมหันมาถึงจึงโผล่พรวดเข้ามาด้านในส่งเสียงดังอย่างไม่เกรงใจเจ้าของสถานที่อุ๊ยตายเรือนของน้องสี่ช่างเงียบเชียบไม่มีแม้กระทั่งสาวใช้มาขานชื่ออนุคนแรกพูดได้แค่นี้แล้วก็เงียบไปไม่สามารถพูดต่อจนจบประโยคคำพูดถูกกลืนลงไปในลำคอพร้อมกับรอยยิ้มที่จางหายนางยอบตัวทำความเคารพลี่อ๋องฟันขบกันแน่นหม่อมฉันถวายบังคมท่านอ๋องเพคะกลางวันแสกๆยังตัวติดกันขนาดนี้นางปีศาจจิ้งจอกร้อยมารยาอนุอีกคนที่เดินตามมาพอเห็นลี่อ๋องก็รีบยอบตัวทำความเคารพเช่นเดียวกันสีหน้าของหลงเหิงเยียบเย็นขึ้นทันทีอารมณ์ดีเมื่อสักครู่ตอนนี้หายไปหมดแล้วเขาไม่ใช่คนเก็บอารมณ์และไม่เคยแสดงความอ่อนโยนต่อหญิงใด อารมณ์รุนแรงที่พยายามข่มกลั้นไว้จึงเริ่มปะทุ ชายหนุ่มสะบัดพู่กันในมือลงพื้น เอ่ยเสียงเรียบด้วยท่าทางเย็นชา มาวุ่นวายที่นี่ทำไมกลับไปซะ อนุที่มีอาวุโสกว่านับว่ามีไหวพริบดี จึงรีบรับคำทันใด หากแต่อนุสองผู้มีใบหน้างดงามที่สุด เป็นรองแค่ไปเซียงซิวคนเดียว มีหรือที่นางจะปล่อยโอกาสทองนี้หลุดมือ เพราะนานๆทีพวกนางจะได้พบกับท่านอ๋อง ตั้งแต่ลี่อ๋องนั้นกลับมาพวกนางได้พบเขาเพียงสองสามครั้งเท่านั้น นางจึงปั้นสีหน้าและท่าทางให้ดูน่าเห็นใจแล้วเอ่ยว่า ท่านอ๋องเพคะ ไม่ใช่ว่าพวกหม่อมฉันบุ่มบ่ามเข้ามา หากเรือนของน้องสี่มีบ่าวรับใช้เพียงพอ ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ อีกทั้งตอนนี้กลางวันแสกๆ พวกหม่อมฉันไม่คิดว่าจะพบท่านอ๋องในห้องน้องสี่ จึงล่วงเกินท่านอ๋องโดยไม่ได้ตั้งใจเพคะ หลังจากอนุสองพูดจบ อนุหนึ่งก็นึกสาปแช่งความโง่ของอีกฝ่ายอยู่ในใจ เจ้ากล้าพูดแบบนี้ได้อย่างไร นี่ไม่ใช่อนุซิวนะ นี่มันท่านอ๋อง เจ้ากำลังจะบอกว่าเขามักมากในกาม แม้กระทั่งกลางวันแสกๆอย่างนั้นหรือ ไม่ผิดไปจากที่คาดไว้ สีหน้าของหลงเหิงตอนนี้เปลี่ยนจากเรียบเฉย เป็นมืดคลึ้มขึ้นทันที เขาอุตส่าห์ทิ้งความเป็นท่านอ๋องไว้ข้างนอกก่อนจะเข้ามา นั่งเกี้ยวพาราสีไปเซียงซิว แต่คำพูดของอนุคนนี้เปรียบเสมือนตบกลางหน้าเขาฉาดใหญ่ เขาคงดูเหมือนคนใจดีมากเกินไป เรื่องคราวก่อนยังไม่ได้สะสาง พวกนางจึงกล้าเหิมเกริมถึงเพียงนี้ ลี่อ๋องแม่ทัพหนุ่มเลือดเย็นผู้ซึ่งพยายามข่มอารมณ์มานาน เพราะเกรงว่าจะทำให้ไปเซียงซิวผู้อ่อนแอขวัญเตลิด บัดนี้กลับระเบิดอารมณ์อย่างรุนแรงราวกับน้ำที่ไหลทะลักออกจากเขื่อน อย่างนั้นหรือ ถ้าพวกเจ้ารู้ว่าล่วงเกินข้าแล้วยังจะเสนอหน้าอยู่ทำไม ทหารเรียกบ่าวมานำตัวหญิงสองคนนี้ออกไป ข้างกายลี่อ๋องจะมีองครักษ์ลับคอยติดตามอยู่ตลอด องครักษ์เหล่านี้จะปรากฏตัวเมื่อมีคำสั่งจากผู้เป็นนายเท่านั้น เมื่อได้รับคำสั่งจากลี่อ๋อง องครักษ์จึงรีบไปตามบ่าวรับใช้มาทันที อนุหนึ่งคุกเข่าขอร้องขอความเมตตาด้วยสีหน้าซีดเผือด ท่านอ๋องเพคะ โปรดเมตตาหม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันจะไม่มาเรือนน้องสี่อีกแล้วเพคะ หุบปากหลงเหิงตวาดเสียงเยียบเย็น รังสีอำมหิตแผ่ซ่านรอบกายข่มขวัญทุกคนที่อยู่ที่นั่น เสี่ยวซือผู้น่าสงสารเข้ามาจังหวะนี้พอดี นางตกใจกลัวจนตัวสั่น ถาดน้ำชาพันหลุดจากมือตกลงพื้น ของในถาดก็แตกกระจายเกลื่อนกลาด ไปเซียงซิวรีบวิ่งไปหาสาวใช้ทันที ด้วยความเป็นห่วง ยามนี้นางไม่ได้รู้สึกกลัวหลงเหิงเลย นางแค่เกรงว่าเสี่ยวซือจะโดนน้ำร้อนรวกมือของนาง หญิงสาวไปหยุดอยู่ข้างเสี่ยวซือที่ตอนนี้ลงไปนั่งกองกับพื้นข้างกาน้ำชาที่แตกเรียบร้อยแล้ว ส่วนหลงเหิงชายหนุ่มรู้ดีว่าตอนเขาโมโหเป็นอย่างไร ไม่มีใครในกองทัพจะไม่ขยาดและเกรงกลัว หากลี่อ๋องอยู่ในอารมณ์เช่นนี้ หลงเหิงมองสองอนุที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้า ทั้งสองหวาดกลัวจนตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับเขยื้อน ถ้าเช่นนั้นไปเซียงซิวล่ะ เขาทำให้นางกลัวจนเสียสติไปแล้วหรือเปล่า ชายหนุ่มปลายตามองไปทางไปเซียงซิว ก็เห็นว่าใบหน้านางแทบจะไม่มีสีเลือด ดวงตากลมโตแววเล่ากับพยายามข่มกลั้นน้ำตา ไม่ให้ไหลอาบแก้ม ชัดเจนว่านางคงกลัวเขาจนทำอะไรไม่ถูก นำตัวพวกนางออกไป เมื่อเขาโบกมือบ่าวรับใช้อาวุโสก็เข้ามาโดยเร็ว พาพวกนางกลับเรือน ทำให้แน่ใจว่าพวกนางจะไม่ไปวุ่นวายที่ไหนอีก เจ้าค่ะ บ่าวรับใช้อาวุโสรับคำ แล้วรีบนำตัวอนุทั้งสองไปทันที ห้องทั้งห้องเงียบสงบในพริบตา ไปเซียงซิวมองสำรวจบ่าวรับใช้คนสนิท เมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่มีท่าทางบาดเจ็บใดๆ ก็สบายใจขึ้น จากนั้นจึงสั่งเสียงเบา ลุกขึ้นเร็วไปเตรียมชามาให้ท่านอ๋องใหม่ เขาจะได้อารมณ์เย็นขึ้นเอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ พระเอกของพวกเราก็อารมณ์เนาะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนไบโพล่าเลยนะคะ ไม่มีใครใหญ่กว่าเขานั่นเอง แต่ตอนนี้เขาตกหลุมรักไปเซียงซิวนางเอกของพวกเรานะคะ ซึ่งก็เป็นผู้หญิงบอบบางนะคะ ดูอ่อนแอ แต่ว่าจริงๆแล้วนางเอกของพวกเรามาจากโลกในอนาคตโลกในปัจจุบันนั่นเอง แล้วก็หาทางกลับบ้านอยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ